ค่ะ วันนี้เราลงบางสะพานกันนะคะ
อ่า
นะคะ อ่า แล้วเราก็ขึ้นมาที่หัวหิน แต่ทางหัวหินเนี่ยเขาลงมาบางสะพานกันวันนี้ท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินคุณนพพร
ครับ
วุฒิกุลนำคณะลงไปบริจาคที่โรงเรียนอนุบาลบางสะพานนะคะไปดูว่าเขาไปทำอะไรกันบ้างค่ะ
ครับ
ตอนนี้ท่านนายกหัวหินอยู่ในสายแล้วนะคะ คุณนพพร วุฒิกุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณสุรางคุณเฉลียวครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้จากโซนเหนือลงสู่โซนใต้ไปช่วยเหลือพี่น้อง
ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะท่านนายก
ดูสภาพแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ จากการที่ลงพื้นที่นะครับก็หนักหนักกว่าที่คาดไว้ นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสภาพปัจจุบันเนี่ยเขาก็ น้ำมันลดไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่จะดูดูจากภาพเก่าๆที่มีคราบน้ำอยู่เนี่ย บางบางพื้นที่เนี่ยในโรงเรียนอนุบาลบางสะพานเนี่ยนะครับสูงถึงสองเมตรที่น้ำท่วม
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วโรงเรียนเนี่ยมีน้ำท่วมขังเป็นประจำ ทุกปีนะครับ
ค่ะ
แต่ปีนี้หนักกว่าทุกปีในรอบห้าสิบปี
ค่ะ
ที่ที่ผ่านมาทุกปีก็ท่วมประมาณสักเมตรหนึ่ง นะครับซึ่งผมดูจากสภาพของห้องเรียน
ค่ะ อืม
ห้องอสมุดแล้วก็ห้องอาหารเนี่ยทุกห้องของเขาเนี่ยเขาจะยกพื้นไปแล้ว
ครับ
เพื่ออ หนีน้ำ ในระดับที่ไม่เกินหนึ่งเมตร นะครับแต่ว่าปีนี้มาเกินคาดมาสองเมตร นะครับพอมาสองเมตรเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้พื้นที่ที่เขากันไว้โดยยกระดับพื้นห้องขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันน้ำได้
ครับ
นะครับแล้วโดยสภาพของโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่ตรงกับคลองบางสะพานเลย
ค่ะ
อือฮึ
แล้วคลองบางสะพานเนี่ยก็จะมาทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังโอบล้อมหมดทั้งสามด้าน แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็ตรงกับโค้งพอดี ครับก็แทงสภาพน้ำเนี่ยคุยกับท่านผอ.โรงเรียนนะแทง แทงไอ้เขื่อนกันดินเนี่ยพัง
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เขื่อนปูนเนี่ยที่ไว้สำหรับกันตลิ่งพังเนี่ยของที่เขาทำไว้เนี่ยงบหมดพอดีของกรมโยธานะ
ค่ะ
เขาทำไว้งบหมด ก็จะมีช่องนั้นเข้ามาเต็มๆในช่องหนึ่ง
อือฮึ
นะครับทำให้น้ำ น้ำเข้ามาอย่างเต็มที่แล้วก็รวดเร็ว
ครับ
นะครับส่งผลกระทบให้แถวนั้นเทศบาล กำเนิดนพคุณเอง ที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนก็ท่วมด้วย ก็เรียกเรียกกันว่าท่วมกันแทบจะทั้งเมืองอะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ลงไป พวกห้องเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหมดนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็เสียหมด
ค่ะ
นะครับอ่าหนังสือเรียนต่างๆที่ในห้องสมุดก็ใช้ไม่ได้ ห้องสมุดที่มีกระจกอยู่ นะมีวงกบบางประตูอะไรพวกนี้ก็ชำรุดเสียหายหมดบางอันก็แตก นะครับวันนี้เทศบาลเองก็รวบรวมน้ำใจ นะครับ จากพี่น้องชาวหัวหิน แล้วก็คนที่อยู่ในเขตอำเภอเทศบาลที่เราได้ขอร่วมบริจาคมาโดยเทศบาลนั้นเป็นจุดรับบริจาค
ค่ะ
นะครับเรารับบริจาคต่อเนื่องมาตั้งแต่ เมื่อสักประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีการบริจาคของโดยผ่านทางมูลนิธิ ระหว่างหัวหินธรรมสถานเนี่ยมามาหนึ่งรอบแล้ว
ครับ
แล้วก็ฝากทางจิตอาสา ที่อยู่ในหัวหินที่เขาจะมากันเองเนี่ยแล้วก็ฝากเข้ามานะครับครั้งนี้เราเรามากันเอง
ค่ะ
ครับโดยนำของมาสามคันรถก็จะเป็นรถหกล้อเนี่ยหนึ่งคัน
ครับ
นะครับรถสี่ล้อใหญ่หนึ่งคันรถปิกอัพหนึ่งคัน นะครับแล้วก็อ่าเป็นพวกผู้ติดตามก็จะมีของบรรทุกมาในรถของผู้ติดตาม แล้วก็รถผมเองก็มีของติดมาด้วยพวกเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ที่ ที่เกินจากที่เขาจะทุกได้นะครับก็แบ่งๆกันทุกมา
ครับ
นะครับพร้อมกับนำเงินที่คนบริจาค นะครับ มาให้กับทาง ท่านผอ.โรงเรียนอนุบาลบางสะพานเนี่ยจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่น สามพัน กว่าบาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ช่วย ดูให้การเรียนการสอนนั้นได้ฟื้นคืนสู่สภาพปกติได้เร็วที่สุดนะครับเพราะเราให้ความสำคัญกับเรื่องของ การเรียนการสอนมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเราก็เตรียมข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าผ้าห่ม นะครับมามอบให้ด้วยในครั้งนี้ทั้งน้ำด้วยนะครับ
ครับ
โอ้ ค่ะ
ครับ เอ่อดูแล้ว
ครับ
ครับ ดูแล้วเนี่ยท่านก็เป็น เป็นนักจัดการน้ำที่หัวหินอยู่เหมือนกัน มองสภาพของบางสะพานแล้วเนี่ยท่านว่าควร มีข้อแนะนำไหมฮะ ดูแล้วน่าจะต้องจัดการอย่างไรฮะ
เอ
อำเภอบางสะพานอ่า
อจริงๆแล้วหัวหินเนี่ย
ครับ
คล้ายๆบางสะพาน
อ่า
ในเรื่องของสภาพพื้นที่นะครับเนื่องจากว่าด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นภูเขาด้านทิศตะวันออกก็จะเป็นทะเลนั้นน้ำก็ต้องวิ่งผ่านเมืองเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่า ของบางสะพานใหญ่เนี่ย ที่ไปเนี่ยเขาเขาจะมีคลองซึ่งมันเหมือนกับเป็น คลองที่จะต้องลำเลียงน้ำเนี่ยลงสู่ทะเล แล้วแล้วตรงโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเขามาอยู่ตรงคลองพอดี
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับช่วงจากโรงเรียนเนี่ยไปประมาณสามกิโลก็จะถึงทางออกทะเล นะครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นแหล่งรวมน้ำกันเข้ามาตามคลองที่จะต้องระบายน้ำก็ทางกรมโยธาธิการเนี่ยเขาเขาคิดถูกแล้วครับ
ค่ะ
ก็มาช่วยทำเขื่อนกันดินก็เหมือนกับเป็นตัวป้องกัน ไม่ให้น้ำเนี่ย เข้ามาทำให้เขื่อนพังไอดินพังแล้วก็ เขายกระดับของของเขื่อนกันดินขึ้นมาให้สูงกว่าพื้นดินปกติด้วย นะ <coughs> ครับตรงนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะรับน้ำได้เยอะขึ้น แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะต้องมีการลอกคลอง นะครับลอกคลองเพื่อเพื่อให้ให้คลองมีสภาพความจุของน้ำเนี่ยได้มากขึ้น
ค่ะ
ครับ
เมื่อคลองมากลึกมากขึ้นเนี่ยน้ำเนี่ยก็จะลงไปในคลองที่จะรับได้มากไม่งั้นน้ำมันก็จะล้นคลองขึ้นมาข้างบนได้เร็วขึ้น
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนอกจากยกระดับคลองแล้วก็ต้องลอกคลองด้วยครับผมคิดว่า
อืม
จะทำให้ให้ ความเดือดร้อนในเรื่องของทางระบายน้ำเนี่ย ได้ได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ ครับอ๋อ
อ๋อ
ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
อา
อย่างตอนนี้ที่เทศบาลเมืองหัวหินนี่เราก็ยังคงตั้ง เอ่อ จุดรับบริจาคไว้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ
ก็ยังรับอยู่ครับก็คิดว่าคงจะเป็นเรื่องของการเยียวยาตอนนี้เนี่ยผมผมเท่าที่ดูแล้วเนี่ยอย่างข้าวสารอาหารแห้งเนี่ย อ่าก็คิดว่าคงจะพอเพียงแล้วล่ะครับเท่าที่ดูนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะสภาพน้ำก็ลดแล้ว เมื่อน้ำลดแล้วเนี่ยตอนนี้ลดมาได้หลายวันแล้วเหมือนกันเท่าที่เข้ามาแต่สภาพของการเยียวยาเรื่องของอ่าอาคารบ้านเรือน
ครับ
เรื่องของอ่าห้องสมุด ที่ไม่มีหนังสือที่ใช้การได้เลยอะไรพวกนี้
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็การซ่อมแซมโรงเรียนเนี่ยว่าน่าจะได้เป็นเงินไปให้เขาก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้ไปใช้ได้แบบอเนกประสงค์
ค่ะ
ถ้าเกิด
ค่ะ
ครับ
ว่าเราเอาอะไรไปให้เขาบางครั้ง ก็เขาก็มีอยู่แล้วแล้วก็มันก็ไม่เกิดประโยชน์ในสิ่งที่เขาจะไปช่วยก็คือเงินที่มีจำกัดเนี่ยควรจะจัดลำดับความสำคัญของเนื้องานและคนที่จัดลำดับได้ดีที่สุดนะก็คงจะต้องคงเป็นคนในพื้นที่
อือฮึ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็โดยการน่าจะบริจาคเรื่องเงินไปให้เขาไปใช้ดีกว่าครับ
อ๋อค่ะ
ครับครับ อา
ค่ะ วันนี้ก็แหมขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินนะคะ
อา
ขอบคุณแทนเด็กๆ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลบางสะพานด้วย
ครับ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณน้ำใจของชาวหัวหินทุกคนที่ได้ร่วมบริจาคในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะท่านนายกคะ
ครับขอบคุณมากครับก็ตามที่ท่านสุรางและท่านเฉลียวที่ฝากข้อความมาช่วยร่วมบริจาคด้วยตอนนี้ก็เป็นส่วนช่วยได้เยอะนะครับคนก็
ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ค่ะ
ครับครับ
ดูกัน
ค่ะค่ะ
นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะท่านค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอนุ
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยกันทุกท่านที่มีส่วนร่วม
อา
ในครั้งนี้นะคะ
อาเห็นไหม
เราฟังเราก็แบบแม่ปลื้มใจเนาะ
การทำงานไม่ใช่ว่าทำเฉพาะในพื้นที่ของตนเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าพื้นที่อื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยเรามีศักยภาพในการที่จะช่วยเหลือดูแลคนไทยด้วยกันในพื้นที่อื่น
อืม เราก็ต้อง
ต้องอย่างงี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ้าว
เอาละค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะกับที่นี่เมืองสามอ่าวนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้เราเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ กับงานเที่ยวทั่วไทย เดี๋ยวก็ให้ได้ทีมน้องๆมาจัดรายการแทนวันพรุ่งนี้นะคะแล้วกลับมาจะมาเล่าให้ฟังว่างานนั้น
อา ครับ
โอ้โห เขาสนุกสนานกันยังไงบ้างนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ คุณตริศ คุณทวิชัยทองคงประสานงานนะคะ คุณ มงคลโอเวล คุณอภิชัยกิรติอุ่นนะคะ คุณจิรัตน์สุวรรณครีนะคะ แล้วก็ทีมงานสวทประจวบคีรีขันธ์วันนี้นำรายการอำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ